มาดูวิธีการใส่ collection ใน Redbubble กันเลยนะคะ ที่จะเห็นก็คือเป็น collection แบบข้างบนนี้เลยนะคะ ให้ไปที่ Profile นะคะ ให้ไปที่ Manage Portfolio คลิกไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการเลือก Work นะคะ แล้วก็เลือกรูปมาหนึ่งรูปนะคะ อันนี้จะเป็น Coffee เนาะ ส้มก็จะเลือกไปนะคะ เสร็จแล้วไปที่ Collection นะคะ ให้พิมพ์ชื่อ Collection ที่เราต้องการนะคะ ของส้มก็จะเป็น Coffee เนาะ แล้วก็กดบวก อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Add ค่ะ ทีนี้กด Collection อีกหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ไปเช็คตรงที่หน้า Profile นะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ ต่อจากที่เราทำการไว้นะคะ นี่ค่ะ Coffee